ปัญญาอ่อน
วันนี้มาตัดผมที่ชิคอโฮลิก
ยังไม่มีคน
เอาเหรอ ก็พูดไปก่อนนี่มันอัดไปแล้วไง มันยังไม่ขึ้นนี้เลยเนาะ ปกติมันต้องขึ้นเป็น เอ๊ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว วันนี้มาตัดผมค่ะ โดยช่างพลอย
ช่างแม่ง
<laughs> เธอพูดไม่เพราะเลยนี่มาแล้ว
<laughs> อ่ะ
ใส่แว่นดำตัดเพราะว่าหน้าสดมาก
อืมผมยาวแล้ว
หน้าสด มาเดี๋ยวที่หนึ่งนะคะ จะเป็นคนตัดผมวันนี้นะคะ วันนี้ตัดที่ไหนนะคะ
หืม
วันนี้มาตัดผมที่ไหนคะ
ชิคอะฮอลิก ร้านแกไง อ่ะถือเล่นไป พี่เอาด้านข้างเป็นไง
ตัดผมที่ร้านตัวเอง โอ้โหหัวยุ่งมาก
ข้างบนไม่ตัด
ข้างบน
นี่นะคะ
เล็มจิ๊บๆเลยครับ
เป็นร้านของพลอยเองนะคะ จะเป็นร้านตัดผมทำผมได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
แล้วมันก็เอาโทรศัพท์ออกไปเล่น
แล้วก็ทำเล็บได้ด้วยนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเปิดสนองนิด
นี่แหละพิตตี้ร้านตัดผมเหรอ
กัน เพราะว่าการตัดผมบ่อยมาก กี่กี่วันครั้งนะคะพี่หนึ่ง
สิบวันครั้ง
สิบวันครั้งหนึ่งนะคะ คือแค่มีกันคนเดียวก็ ร้านก็รวยแล้วค่ะ วันนี้แบบมาตัดผมแต่เช้าเลย สวัสดีค่ะพี่การมาทันด้วย เอฟ ซี สองคนเลยขอบคุณค่ะ เสริมความหล่อ นี่เดี๋ยวพาไปชมร้านนะคะ
ร้านใหญ่ใหญ่นะ
ร้านใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นแบบ อันนี้เป็นเตียงสระนะคะ นี่เคาน์เตอร์ นี่เพิ่งซื้อแมวมาใหม่เลยแมวกวัก แมวกวัก นี่นะคะ เป็นโลโก้ร้านนะคะ ถ้าเห็นร้านนี้ก็แวะเข้ามาทักทายกันได้ค่ะ อันนี้จะเป็นเตียงสปานะคะสำหรับทำเล็บนะคะ สาวๆ หนุ่มๆ คนไหนนะคะ พาสาวๆมาทำเล็บ ก็มาตัดผมทำผมเราได้นะคะ ทำสีได้ เพราะว่าสีที่ร้านจะเป็นสีเน้นออร์แกนิกนะคะ เมื่อเช้าตื่นไม่ทันพี่กันไลฟ์อ๋อไลฟ์ไปรอบนึงแล้วเหรอ อ๋อ
เมื่อเช้าเอาชิซุกะกับมาเฟียมาโชว์
อืม โฆษณาร้าน แอดมินคิดตังค์นะคะ
พี่ป้อมเหรอ
พี่ป้อม พี่ป้อม
บอกให้พี่ป้อมมาตัดฟรีมา
พี่ป้อมมาค่ะ แอดมิน แอดมินกันกันตถาวรให้สิทธิ์ตัดฟรี
เดี๋ยวเย็นนี้ก็เจอพี่ป้อม
เย็นนี้
งั้นคุณเบียร์เข้ามาอะไร
สวัสดีค่ะ
พี่กันคะ
ครับ
เดี๋ยววันที่ห้าค่ะ ประมาณวันที่ห้าที่จะลง น่าจะเป็นช่วงทุ่มหนึ่งค่ะ
ได้เดี๋ยว ได้เลยครับส่งให้กันแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะขอโทษด้วยนะคะ
ได้เลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันหลังมาใช้บริการได้นะคะ
แน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาแน่
<laughs> ขอบคุณค่ะ ไทยอินร้านตลอดเลยอ่ะ จริงๆต้องเป็นผ้าแบบ
อะไร
เป็นโลโก้ร้านเนี่ย ช่างมือหนึ่งค่ะไม่ใช่มือหนึ่ง
อีกมืออีกมือนึงอะ
มือหนึ่งวะ
ล้วน
มือหนึ่งตัดมือหนึ่งหวี ไปลาวกี่โมงคะ พี่กันไปลาววันไหนคะ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ค่ะ งานกี่โมงบ่ายๆ
บายบายครับ
ป่ะ ช่วงบ่ายนะคะใครผู้ใดอยู่ลาวเด้อไปเจอกันเด้อไปพอกัน ที่ลาว ฮะ ว้าวลาวได้เด้ หน้ากากสามีจ้า พี่ตัดเดือนละครั้งพี่ป้อมบอกไม่เป็นไรเอาเครดิตกันค่ะเดี๋ยวมาเบิกกัน
อืม
พี่ป้อมมาโลด <laughs> หน้ากากซาลาเปาคือพ่อเป่าเปาใช่ไหมคะ
เอออยากรู้มากเลย
อยากรู้เหมือนกันค่ะนี่เมื่อวานนี้แบบแอบเชียร์ลุ้นมากหน้ากากเต่ากับหน้ากากกวางมูสคือแบบดีอะ แต่คือเราก็แอบทายถูกนะเพราะว่าเราทายว่าเป็นลุลา เอฟ ซี พี่กันนะคะเจอกันอยู่ใส พูดได้ค่ะ เขาพูดอะไรเนี่ยภาษาลาวหน้ากากสามีภาษาลาวพิมพ์มาจ้ะ ว่าวลาวมวนฮะ ว่าวลาวมวนเด้
อีบ้า
<laughs> ร้านพลอยเหรอคะเดี๋ยวต้องบอกก่อนร้านพลอยอยู่เรียบทางด่วนรามอินทรานะคะซอยโยธินพัฒนาสาม
อ้าวขายของขึ้นมาอีก
ซอยโยธินพัฒนาสามนะคะก็คือถ้าเกิดใครรู้จักแบบ อะไรนะชิคชิครีพับบิกนะคะก็คือเลี้ยวเข้ามาในซอยประมาณสักสามร้อยเมตรร้านอยู่ซ้ายมือนะคะ พี่กันไปเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นี่ไง เล่นทุกวันเลยเขาบอกว่าให้เรามาแอบเล่นโทรศัพท์เธอทุกวัน
อืมเธอชอบเล่นนะ
ชอบแอบไลฟ์เครื่องการสนุกดีมีคนคุยด้วย
แล้วไม่เล่นของเธอเองล่ะ ของเธอไม่มีเหรอ
ไม่ใช่ว่าไม่มีไม่มีคน
<laughs>
ไม่ใช่ว่าไม่มีเครื่อง งานขายก็มาค่ะพี่กิฟมานะคะ ฉันส่งสร้อยไปให้เธอแล้วนะจ๊ะเพิ่งเดินไปส่งให้เมื่อกี้เลยจ้ะ ขาย
ไอ้ดีทำกระเป๋าให้พี่หนูนายัง
เออสั่งไปให้ละ กระเป๋านะคะสั่งได้เช่นกันนะคะ
โอ้อีบ้า
Think of Brand นะคะ <laughs> รักทั้งสองคนขอบคุณค่ะ เมื่อไหร่จะเล่นละครช่องสามเขาถาม ผู้งามแท้นั่นเห็นไหมว่าวลาวอีกแล้ว เขาเรียกว่าว่าวอีสานเด้อ หัวไม่ไหวละอยากจะสระผมมากเลย นี่มัดผมมากะจะมาสระผม หรือเราทำเล็บกันก่อนดีนะพี่แอม นี่เดี๋ยวให้ดูช่างเล็บนะคะพี่แอมนะคะต้องบอกว่าเล็บเล็บที่ร้านเราทำก็ได้ค่ะทำนี่เล็บพลอยนี่ภูมิใจเสนอมากอันนี้จริงๆชอบมากเลยมันเป็นเล็บแบบเปลี่ยนสีได้ตามอุณหภูมินะก็คือถ้าสมมุติว่าอุณหภูมิอุ่นๆร้อนๆอุณหภูมิปกติข้างนอกเนี่ยจะเป็นสีออกเขียวๆแต่ถ้าหนาวเนี่ยเห็นไหมเล็บดีเริ่มหนาวละหนาวจะกลายเป็นสีสีน้ำตาลนะคะ เนี่ยแปลว่ามือเย็นนะคะ แปลว่าถ้าเกิดพลอยนั่งนี่คือพลอยจะไลฟ์ไปหากันไม่ได้ละ <laughs> เพราะพลอยกำลังจะทำเล็บ
แล้วเธอไม่ยึดโทรศัพท์เราเลยเหรอ
อะ พี่กัน skinhead
ประมาณนี้เลย
skinhead ไม่ได้เลยค่ะ skinhead ไม่ได้เพราะกันถ่ายทั้งรายการทั้งละครถ้าเจอ
แล้วก็ข้างล่างนิดนึง ไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่ว่าผมว่าอยู่ได้ละ
ถ้าเจอกัน skinhead จะเป็นยังไง ว่าวอีสานได้จ้า เป็นคนอุดรจ้า <laughs> เป็นคนอีสานจ้า จริงๆที่บ้านก็ไม่ได้สอนนะแต่ว่าพอดีแบบ พี่เลี้ยงเป็นแบบพูดอีสานเนี่ยเราก็เลยแบบเรียนรู้จากเขามาแม่ก็บอกว่าเรียนเรียนรู้ไปเถอะลูกพูดได้ก็ดีอย่างเงี้ย ใช่แล้วค่ะเป็นคนอุดรคนอุดรแบบหน้าตาดีนะคะ หมายถึงคนอื่นๆนะ อ่าสาวอุดรสวยทุกคนใช่ไหมพี่กิฟต์ อ่าอุดรคือการเลยจ้าอ่ะใครอยู่อุดรมานะจ๊ะส่งเสียงมานะจ๊ะสาวอุดรสวยอ่า ฟิล์มฟิล์มก็เป็นสาวอีสานนะจ๊ะฟิล์มแฟนทอม รูม สามสิบเก้า อ่ะ ฟิล์มเป็นคนขอนแก่น เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ตัดสะใดตัดสะใดผู้หญิง ผู้หญิงเท่าไหร่นะคะสามร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะพี่พี่หนึ่ง
สามร้อยถึงสี่ร้อย
อ๋อสามร้อยถึงสี่ร้อยค่ะสตาร์ทถ้าผมสั้นก็สามร้อยผมยาวก็สี่ร้อย
อืมสวยอะ
อุ้ยใกล้จะพันหนึ่งแล้วค่ะ แต่ทุกคนคนคนอาจจะเบื่อพลอยเดี๋ยวพลอยเปิดกล้องกล้องอีกกล้องหนึ่งไปให้ดูกัน นู่นกันอยู่นู่นค่ะ พลอยกำลังมาทำเล็บค่ะ <laughs> พี่ป้อมบอกว่าสาวอุดรไม่สวยทุกคนอย่าลืมว่าพี่ก็อยู่อุดรว่ะอ้าวไม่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 ได้บอกว่าสวยแต่แบบหน้าตาดีอย่างงี้ ใช่ที่การตัดผมอีกแล้ว ซูมซูมซูมให้ดูอ่ะนี่พลอยอยู่บนนี้พลอยกำลังทำเล็บนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ เล็บงอกยาวแล้วค่ะ พี่กันหล่อมากครับ ร้านอยู่แถวไหนคะร้านอยู่เลียบทางด่วนค่ะ มีใครส่งหน้าโกรธมาให้เราอ่ะ พี่กันน่ารักชอบติดตามละครตลอดเลยค่ะพี่กันหล่อๆสวัสดีค่ะ
เรื่องอะไร
ให้เล่าชีวประวัติ <laughs> ไม่เล่าหรอกเก็บไว้เก็บไว้เป็นความลับเดี๋ยวออกพ็อกเก็ตบุ๊ก <laughs> ถามว่ามีใครซื้อไหม ไม่มีจ้ะ รวมๆแล้วสาวอีสานสวยสุกคนจ้านะเห็นไหม เครียดกับการตัดผมพี่กันไม่ได้เครียดกับการตัดผมค่ะแต่พี่กันแบบ ชอบตัดผมอะค่ะ เป็นคนงอกยาวมานิดนึงก็ไม่ได้เลย อยากเจอตัวเป็นๆสักครั้ง ไปตามงานนะคะพี่พี่กันไปก็มีอีเวนต์บ่อยอยู่ช่วงนี้ อ่าเดี๋ยวพลอยจะ ยุติการไลฟ์แล้วนะคะเพราะว่าพลอยจะต้องทำเล็บแล้วนะคะ พี่พลอยพี่กันน่ารักจังเลยสวัสดีค่ะพี่กัน เมื่อคืนพี่กันเดินตามแดนเซอร์ใครอะ
ในรายการไง
อ่า ไม่ใช่แค่เดินตามค่ะมีจูบหน้ากากกวางมูสด้วย ชอบพี่กันตอนแสดงเป็นท่านรอง พลอยคนอุดรจ้า หลายๆคนบอกว่ากันตัวจริงดูดีกว่าในทีวีนะ <laughs> ควรจะภูมิใจนะจ๊ะ สวัสดีค่ะเฮียกันพี่พลอย เขาบอกเขาอิจฉาช่างอ่ะพี่หนึ่ง ได้ใกล้ชิดพี่กัน ใครเป็นช่างใครเป็นช่างผมนะคะตอนนี้รับสมัครช่างเพิ่มเอาโฆษณาไปเลยแล้วกัน มาช่วยพี่หนึ่งหน่อยนะคะใครทำผมดีนะคะทำสีทำเคมีรับเพิ่มนะคะช่างเล็บด้วยนะคะ ตอนนี้ลูกค้าแน่นมากเลยค่ะช่างไม่พอนะคะใครรู้จักช่างนะคะรบกวนติดต่อที่ชิคอโฮลิกด่วนๆนะจ๊ะ ช่างผมช่างเล็บนะคะ เห็นไหมดีจะตายคนหนึ่งทำเล็บคนหนึ่งทำผมนะ สวัสดีค่ะ
ได้
ร้านชื่อนี่เลยค่ะ
มาถ่ายตรงนี้พอดีก็เลยอ่ะมาเรียนแล้วกัน
Chicaholic Hair and Nail นะจ๊ะ เปิดเมื่อปีที่แล้ว
ไม่เปลี่ยนเลย
ละครแนวบูแอคชั่นพี่กันแบบเจ็บตัวเยอะมากเลยค่ะ ขอพักแป๊บ เวลาดูไลฟ์ก็ยิ้มไปด้วยมีความสุขน่ารักขอบคุณค่ะ เมื่อไหร่จะมีจัด meeting แฟนคลับพี่กันพี่พลอย ถามพี่ป้อมเนี่ยจัดแฟนคลับกันน่ะ รวมพลคนกันเองอ่ะ เมื่อไหร่ไม่รู้ค่ะตอนนี้กันแบบ คิวแบบแน่นมากนี่ได้มาตัดผมนี่คือแบบดีมากแล้วนะ พี่กันยิ้มหน่อยค่ะ พี่กันตัดผมอะเนาะยิ้มตัดยิ้มไปตัดไปอาจจะตลก โอเค เอาล่ะ น่าจะพอเป็นพิธีแล้วนะจ๊ะ เราก็ไลฟ์มาเป็นเวลานานพอสมควรแล้วซึ่งพลอยก็กำลังทำเล็บก่อนนะคะ ยังไงจะแอบเอาโทรศัพท์กันมาไลฟ์ใหม่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะขอบคุณค่ะกันนั่งอยู่ตรงโน้นนะคะฝากหวัดดีทุกคนนะคะ ยังไงก็ แล้วเดี๋ยวไลฟ์ใหม่นะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะโอ้ยมือกดไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้ ตรงนี้ บ๊ายบาย